ว่าเจ้ายกขึ้นมาถึงหลับมีดเลยพี่น้อง แต่มันมีคำถามมาว่า พี่หนุ่มทองแดง ใครตัดยางเก่งที่สุด ใครตัดยางเก่งมั่ง ในช่วยบอกผมทีที่นั่นคือ FC หนุ่มทองแดงถามมา วันนี้หนุ่มทองแดงมาบอกเลย ว่าเฒ่าแก่ตัดเก่งที่สุดครับผม ใส่ได้ที่เฒ่าแก่ตัดเก่งที่สุด ตามใจโหลดนองตัดเก่งหรือไม่เห็นเนอะว่าจะเจ้าหรือว่าเวลาเฒ่าแก่ไปเดินในสวนยางกัน เฒ่าแก่มีเรื่องตีเป๊ะ <laughs> ไม่ว่าเฒ่าแก่จะตัดยางเป็น หรือ ตัดยางไม่เป็น พี่น้องเชื่อเฒ่าแก่คือเจ้าของสวนเฒ่าแก่เก่งที่สุด ไม่ว่าตานี้ตัดเก่งหรือนั่นแหละ เฒ่าแก่ก็เก่งที่สุด ถึงที่นี้เราได้เป็นโลนองเราได้เป็นโลจางทำหรือ ก็พยายามทำดีกับเฒ่าแก่ไว้ถึงเราตัดไม่ช่วยถึงเราตัดไม่ดี เราก็เอาใจเฒ่าแก่ไว้ก่อนควักไว้กันนะครับผมควัก FC หนุ่มทองแดงไว้กันว่านี่แหละเอาใจเฒ่าแก่ไว้ถ้าเมื่อเรายังไม่มีส่วนของเองเอาใจเฒ่าแก่ไว้ดีที่สุด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หนุ่มทองแดงกันนะครับผมสวัสดีครับ คนกรีดยางนั้นเหนื่อยไม่น้อย3 โลร้อยยังกินไม่พอ แต่ชีวิตนี้ต้องเดินต่อ อย่าไปท้อคนตัดยาง
3 นิ้ว ใช้แปรง1 นิ้วครึ่ง ทาไปมา ยีเบาๆให้เกิดฟองลักษ